วันนี้เนี่ยผมอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามา ติดตาม ในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อผู้พิทักษ์นะครับซึ่ง ผู้พิทักษ์เหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ทำงาน ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยง ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเกี่ยวกับในเรื่องของการปกป้องทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งจากสถิติเจ้าหน้าที่รัฐที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่อุทยานหรือเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยมีสถิติในการเสียชีวิตมากที่สุดแต่สังคมรับรู้น้อยมากทั้งที่บทบาทและหน้าที่ของพวกเขาเหล่านี้เองมีหน้าที่ในการปกป้องทรัพยากร ปกป้องปอดและหัวใจให้กับคนทั้งโลกแต่แท้จริงแล้ว การดำรงชีวิตของบุคคลเหล่านี้ในการทำงานมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากพอสมควรเพราะฉะนั้นอันดับแรกที่เราต้องการคือความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจในการทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับภารกิจ สิ่งที่ตามมาอันดับ2ก็คือกำลังใจ เข้าใจกำลังใจแล้วก็สนับสนุน นี่คือ3 step ที่คิดว่า มันจะเป็นการที่สังคมเนี่ย ได้บอกกับพวกเราว่า สังคมกำลังปกป้องพวกเราอยู่